สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางเลยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้าอันนี้อาหารไทยมื้อแรกมาฮอดเอื้อยเฮ็ดอันนี้ให้จ้าเฮ็ดปลาแดกตอนแล้วก็ส้มจมูกหมูด้วยจ้าพี่น้องจ้าบ่แม่นส้มหนังหมูจ้าบ่ใส่หนังหมูจ้าเพิ่นใส่จมูกหมูแทนนี่จ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ส้มผักส้มผักบัวส้มผักบัวแล้วก็กะหล่ำจ้าพี่น้องจ้าผักกันนี่แหละจ้ามีบักเขือต้มมีผักขาแล้วก็มีผักกาดขาวโอ้ยหิวแล้วมามาพี่น้องจ้ามากินข้าวกันเถอะกินข้าวเหนียวจ้ากินกับข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้าหาแนวกินนำกันอันดับแรกขอกินอันนี้ก่อนจ้าพี่น้องเอื้อยแล้วเฮ็ดแซ่บแซ่บอันนี้สิเป็นส้มแบบส้มหนังหมูก็คือใส่เนื้อหมูแล้วก็สิมีนี่จ้าใส่เนื้อหมูธรรมดาแล้วก็สิเป็นอันจมูกหมูจ้าพี่น้องเนาะอื้อหือแซ่บขนาดกำลังดี <laughs> พี่น้องคักขนาดพริกสดแก้มเนาะอือหือคักคักมาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวนำกันปุ่มส้มผักใส่ <laughs> จีปลาแดกจ้ามาฮอดมื้อแรกคุณย่าก็จัดให้เลยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บคักเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บแล้วก็บ่เค็มพร้อมพวกหน่อยบ่กินเค็มเนาะจ้ะพี่น้องสุดอยู่หั่นอร่อยมากเฮ็ดกินเด้อพี่น้องจ๋าง่ายง่ายง่ายผู้กินแต่ว่ายากผู้เฮ็ดเนาะ <laughs> ผู้เฮ็ดก็สิว่าหืมง่ายแล้วเจ้ากินซื่อๆมันสิว่า <laughs> สะใจขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ต้องอะไรมากแค่นี้ก็สุดแล้วบ่เค็มเด้อจ้ะแซ่บแซ่บปลาก็ดีเพิ่นกับมันพริกสดส้มผักปุ่มซะกันแซ่บคักสะใจบ่ได้กินโดนคิดฮอดเข้าบ้าน <laughs> อยู่พุ่นเฮ็ดกินได้บ่ก็เฮ็ดกินได้แต่มันก็แบบเอิ้นว่าอิหยังเครื่องบ่ครบคือบ้านเฮานะจ๊ะอือหือ <coughs> ยำบักพริกอายบักพริกเข้าคอกินคำใหญ่ๆจั่งซี้เลยจ้ะ <laughs> คุณยาย เสียงโทรศัพท์เพิ่น นี่จ้ะ คักขนาดพี่น้อง มันซ้อนหลาย ได้มาก มากินส้มหมูจ้ะ <laughs> ขั่วหอม ขั่วกระเทียม ตำก็บ่ต้องตำละเอียดจ้ะ ตำหยาบๆ พอให้ได้ยำจ้ะ พ่อกับแม่พาเฮ็ดแนวนี้ เขาเอิ้นว่า กรรมพันธุ์บ่ กรรมพันธุ์ กรรมคือการกระทำ กรรมพันธุ์ พันธุ์ก็คือเป็นอิหยังที่เฮ็ดต่อต่อต่อกันมา ก็คือจั่งพัน พัน พันผูกพันผูกผูกพันผูกพันผูกพันกันมา เพิ่นก็เลยเอิ้นว่ากรรมพันธุ์เนาะจ้ะ อือหือ <laughs> กรรมพันธุ์ก็คือ การกระทำที่สืบต่อกันมา สิเนาะจ้ะ เผ็ดบักพริกเด้อบัดทีนี้ เทิงเหงื่อ <laughs> แซ่บขนาดเลยจ้ะพี่น้อง อยู่พุ้นน่ะบ่ได้กินหมู เพราะว่า ถามว่ากินได้บ่ ก็กินได้ แต่ว่าก็เกรงใจย่าเนาะจ้ะ ย่าเพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์เลย เพิ่นเป็นแบบ เป็นเจเลยอะจ้ะ เครื่องปรุงก็สิมีแค่เกลือ แล้วก็บักนาว แล้วก็เครื่องเทศเพิ่นแค่นั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ย่าบ่กินอิหยังเลย แต่ว่าอาหารอินเดียทั่วไปก็เป็นแบบนั้นแหละจ้ะ ก็มีแค่นั้นรสชาติ มา น้ำหูน้ำตาไหล เหงื่อ บ้านเฮาจะมันร้อนครับ เมืองที่พวกหน่อยอยู่อะ อากาศร้อนสูงสุดก็คือ 31 องศาเด้อพี่น้องจ๋า 31 องศานี่คือร้อนมากแล้ว แต่ว่าเมืองอื่นหน่อยบ่ฮู้นะ อันนี้หน่อยพูดถึงว่า เมืองที่พวกหน่อยอยู่จ้ะ นี่ก็จะเป็นหนังจมูกหมู หนังจมูกหมูจ้ะ มา คัก สะใจคัก จัดให้คัก <laughs> มา กินกับพี่น้องอีกคำหนึ่งนะจ๊ะ อวด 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 คักขนาด มา <laughs> มีความสุขที่สุดก็คือได้กินของที่เฮามักนะจ๊ะ <laughs> โอเคจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้หน่อยก็ขอลาไปเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้า มาทักทายคลิปแรกในเมืองไทย โอเคจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ